ณ ป่าแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ ยังมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่มากมาย และมีสิงโตใจดีตัวหนึ่งชื่อว่าขุนพล มีนิสัยชอบช่วยเหลือเพื่อนๆสัตว์ป่าอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขุนพลได้ออกหาอาหาร ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้น ก็มีเสียงดังขึ้น
ขุนพลขุนพล
มีอะไรหรือข้าวสวย
ไปดูกล้วยหอมกับทองมีหน่อยสิทะเลาะกันใหญ่แล้วที่ลำธารฝั่งโน้นน่ะ
เมื่อขุนพลได้ยินดังนั้น จึงรู้สึกตกใจมาก จึงได้ตามข้าวสวยไปที่ลำธาร และเห็นเจ้ากล้วยหอมกำลังต่อว่าเจ้าทองมีอยู่
มีอะไร พวกเจ้าทะเลาะกันทำไม
ก็เจ้าทองมี มันวิ่งแพ้ฉัน ถึงฉันจะด่า ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่
ขุนพลได้ยินดังนั้นก็รู้สึกขำๆ กล้วยหอมคงคิดว่าตัวเองถูก ทั้งๆที่ตัวเองผิด ขุนพลจึงพูดออกมาว่า
พวกเจ้าเป็นเพื่อนกัน ถ้าเพื่อนทำผิดก็อย่าซ้ำเติมสิ
กล้วยหอมรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก จึงเอ่ยคำขอโทษเจ้าทองมี
เราต้องขอโทษด้วยนะ ที่ต่อว่าเจ้าเมื่อกี้นี้
ไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เรายกโทษให้นะ
กล้วยหอมกับเจ้าทองมีเอ่ยขอบคุณขุนพลผู้แสนดี หลังจากเรื่องนี้จบลงด้วยดี ทั้งหมดต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ระหว่างทางที่ขุนพลเดินกลับบ้านนั้น ก็ได้พบกับตะวันกำลังพูดคุยอยู่กับต้นกล้า แต่ตะวันเห็นขุนพลก็เลยตกใจวิ่งหนี เหลือแต่ต้นกล้าตามลำพัง
เกิดอะไรขึ้นเจ้าต้นกล้า
ต้นกล้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ขุนพลฟัง ว่าเจ้าตะวันออกอุบายให้ต้นกล้าไปขโมยของของผู้อื่น ดังนั้น ขุนพลจึงได้สอนต้นกล้าว่า
การกระทำของเจ้าตะวันนั้นผิด อย่าเอาเป็นแบบอย่าง อย่าได้เชื่อคำพูดของใครอย่างผิวเผิน จะต้องพิจารณาด้วยตนเองเสียก่อน
ต้นกล้าได้ขอบคุณขุนพล หลังจากนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ทั้งสองได้ยินดังนั้น จึงเดินไปดู และได้เจอเจ้าตะวันกำลังจับข้าวสวยเอาไว้
เจ้าตะวันจับข้าวสวยทำไม
ก็ข้าจะกินมันเป็นอาหารไง <laughs> ฮ่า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 
ข้าวสวยมันก็ย่อมรักชีวิตของมันเอง เจ้าก็ย่อมรักชีวิตของเจ้า แล้วเจ้าจะทำแบบนั้นทำไม ปล่อยให้ข้าวสวยเป็นอิสระ แล้วเจ้าจะได้บุญนะ
ใช่ ปล่อยเราไปเถอะ อย่ากินเราเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะปล่อยเจ้าเพื่อเอาบุญแล้วกัน
ขุนพลและข้าวสวยเห็นว่าเจ้าตะวันกลับตัวได้จึงให้ความเมตตาไม่เอาผิด ปล่อยไปด้วยความสงสาร แต่ใครหารู้ไม่ว่า เจ้าตะวันกำลังน้อยใจอยู่ ที่ไม่มีใครเห็นความดีของตนเลย และมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขุนพลเดินตามมาและพูดว่า
อ้าว เจ้าตะวัน มานั่งทำไมตรงนี้
ก็ข้าน้อยใจ ที่ทำความดีแล้วไม่มีใครยกย่อง ไม่มีใครเห็นคุณค่าความดีนี้เลย
การทำความดีมันอยู่ที่ใจ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมายกย่องเจ้าหรอก เพราะความดีที่เจ้าทำนั้น มันอยู่ที่ตัวเจ้าแล้ว แต่เราเป็นคนหนึ่งนะ ที่เห็นความดีของเจ้า
หลังจากนั้น สัตว์ทั้งหมดก็อยู่ด้วยกันโดยพึ่งพาอาศัยกันอย่างมีความสุข